ครับ บ๊วยก็หอม นี่แบบ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อ๊อฟจ๊อบแจ๊บกินแซ่บทุกอย่างอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรจะกินมากมายนะครับก็จะกินของมากินพวกของเปรี้ยวๆของดองอยากกินครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านอันนี้ฮะภรรยาเป็นคนสั่งมานะครับ ร้านวิชัยนะฮะ วิชัยเป็นวิชัยผลไม้ดองนะครับผม อันนี้ครับเคยสั่งมารอบนึงแล้วนะครับก็ คือถูกใจอร่อยนะครับก็มีหลายอย่างมากนะครับก็เลยก็เลยสั่งมากินรอบสองนะครับพอดีว่าภรรยาแพ้ท้องด้วยครับแล้วก็เลยสั่ง ผลไม้ดองนี้มากินนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มให้มีเป็นซองแบบนี้มาเลยนะครับผม นี่เป็นซองแบบนี้ทั้งน้ำจิ้มบ๊วยนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มพริกเกลือพริกพริกเผ็ดๆอย่างเงี้ยครับแบบแซ่บๆอะครับผม นี่นะ อันนี้ก็ซื้อมาตลาดอะไรนะไม่ใช่ ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม นี่พริกเกลือบ๊วย อันนี้ซื้อแยกมาเพราะว่า มันเป็นกระปุกซื้อมาเผื่ออยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ซื้อมา แล้วก็นี่ อันนี้เมื่อกี้ได้มาจาก ซื้อสตรอเบอรี่มาครับก็ได้พริกเกลือแถมมา เมื่อกี้กินสตรอเบอรี่ไปแล้วไม่ได้เอามากินให้ท่านผู้ชมดูทุกคนนะครับ อ่า
กินไม่อร่อยก็ไม่กินนิดเดียว
วันนี้ก็นะครับ ผลไม้ดองก็มีองุ่นกับ นี่ มะดันนะฮะดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นดองมาดันเฮ้ย นะครับผม
เมื่อไหร่ลำจะได้กลับบ้านสักที
มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
บอกว่าอีกสองวันก็ไม่กลับแล้ว ทำไมเธอ
อันนี้มันมีองุ่นทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กนะครับ ลูกใหญ่อ่ะมันก็จะ
แค่อยาก
มีรสหวานหวานหน่อยแต่ว่าลูกเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
จะได้วางแผน
อมเปรี้ยวอมเปรี้ยวนะครับ
เธอจะวางแผนอะไร
ผมขอเริ่มเป็น เอ่อบ๊วยก่อนแล้วกัน
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
มันก็หวานแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอมเปรี้ยวอยู่ นะท่านผู้ชม มันก็จะ มีเม็ดไม่ใช่ไม่ใช่องุ่นไรเม็ด
โอเค
แล้วก็มา มันเพื่อเกลือแบบ แบบ
ค่อย
เผ็ดๆ
ค่อยค่อยค่อย
เทลงไปเลย เอาพอประมาณก่อน
รีบเห็นไหม
เดี๋ยวกินไม่หมดเสียดาย
ไม่ต้อง แม่ฉันอยู่ไหนอะ คุณป้ากำลังรีบมาหาเธอแล้วล่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้นะอะไรนะ มาดัน
คุณเขา
เป็นมาดันดอง ไม่ใช่มาดันแช่อิ่ม มันก็เลยจะเปรี้ยว แล้วยิ่งกินกับ พริกเกลือแบบนี้ด้วยนะครับสุดยอด
คน พี่ตื่นยัง
ยังเลยพี่ ฝากดูเขาด้วยนะ
คือแบบ องุ่นลูกเล็ก ลูกเล็กมันจะกรอบแต่มันจะเปรี้ยว
มาแล้วนะ
คุณ ไปไหนเหรอ
มันเป็นดองมันไม่เป็นแช่อิ่มถ้าแช่อิ่มมันจะหวาน ผสมเลยจิ้มหน่อยหลายอย่างผสมกัน
ถึงเวลาแล้วใช่ปะ
มันเม็ด อืม
รู้ว่าพี่รู้สึกยังไง ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจน
อืม มันเป็นพริกเกลือแบบ แบบ ผู้ดีนิดนึงอันนี้บ๊วยอันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร อะไรอ่ะบ้านนอกบ้านนอกอ่ะเขาเรียกอะไร พริกเกลือแบบ แรงๆอ่ะ
คนเขาไปทำตาม หน้าที่ของเขาอะ
อืม
โอเค
อืม
ฉันรอคนหน่อยนะ
อืม ดูครับ ข้างในแบบฉ่ำๆเลยเนี่ย อืมจิ้มหลายๆอย่างนี่เลยเอาเลยอืมสามอย่างเลยครับ
พักนี้มาบ้านฉันบ่อยจังเลย
อืม
อ๋อนี่กำลังไปทำงานเหรอครับท่าน
ใช่สิ วันนี้เป็นวันธรรมดา
บ๊วยก็หอมดิ
แล้วฉันก็
นี่แบบ
กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน ฉันก็ต้องทำงานทิ้งเงินหน่อย ตอนนี้งานฉันก็เยอะมากเลยไม่มีเวลา
อืม
เจอนะลูกชาย
เออผมได้ข่าวว่าท่านส่งส่งตัวไปต่างประเทศแล้วนี่ครับ
เออ
ครับ
สายสืบคนไหนมันคาบข่าวมาบอกแก หรือว่าเป็น
อืม
ไอ้ไตรคนเดิมใช่ไหม
อืม
ทำไมท่านไม่คิดว่าผมรู้จักกับเอ่อนายพาที อดีตคนสนิทของท่านบ้าง แต่ท่านบอกว่าท่านไม่เคยทำผิดไง
น่าสนใจนี่ครับ
แล้ว จะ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 เตรียมภาษีทำไมล่ะครับ
เฮียวิชัยผลไม้นะครับ
ไม่หรอกคุณเมีย
นี่
ฉันอุตส่าห์ส่ง
มีช่องทางทั้งทางไลน์นะครับ แอท วิชัยฟู้ด
ขี้ข้า
เฟซบุ๊ก ก็วิชัยฟู้ดนะครับแล้วก็
ร้าย
Instagram ก็วิชัยฟู้ดนะครับ มี คิว อาร์ Code หรือ search ไปใน Google ก็คงเจอฮะนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เฮียวิชัยผลไม้ดองนะครับ ก็มีหลากหลาย
พ่อรู้แล้ว
ให้ได้เลือกนะครับ ได้เลือกสรรชอบแบบไหนก็ลองทักเข้าไปนะครับผม
ผมได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพ่อไง
<coughs> กี่วันถึงนะแม่
กลับมาทำงานเป็นคนตรวจสอบ
ไม่กี่วันหรอกสองสามวันก็ถึงแล้ว
สองสามวันก็ถึงแล้วนะครับ
ส่ง
เคยอันนี้อันนี้ส่งมากรุงเทพ ส่งมาอยุธยาก็แป๊บเดียวเหมือนกัน ไม่นาน
ผมบอกว่าว่าคนเสีย
มาดำ
ผมแค่ต้องการตรวจสอบในสิ่งที่คนอื่น
แล้วก็เคยไอสั่งมะม่วงนี้มาด้วยหมดไปแล้ว
ว่ามันจริงหรือไม่จริงแค่ไหน
มะม่วงหาว กินแล้วง่วง เขาม่วงหาว
ถึงผมจะโกรธพ่อ
<laughs>
แต่ผมไม่ได้อยากทำร้ายพ่อ ถึงผมจะอยู่ร่วมกับพ่อไม่ได้แต่ผมก็ไม่ได้อยากให้พ่อตาย ผมจึงตัดสินใจอยู่เมืองนอกพ่อ พ่อผมไม่ได้เกลียดพ่อจนถึงขั้นที่โอ้เวลามีคนมาด่าพ่อให้ผมฟังแล้วผมไม่รู้สึกอะไรนะ
อื้อหือ อื้อหือ
ผมจำได้นะว่าพ่อเป็นคนที่มีเกียรติรักเกียรติของตัวเองรักอำนาจรักชื่อเสียงของตัวเอง
อื้อหือ
ผมแค่หวังว่า
นี่หมุนมันใหญ่
พ่อจะเป็นหนึ่งในคนที่เป็นคนของประชาชนแล้ว ไม่โกงประชาชน
ตัดหวานได้หน่อย
คนอื่นมันจะไม่โกงตามฉันนะ โลกทุกวันนี้นะเฮ้ย ไม่มีความดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีความชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมีทั้งความดีและความชั่ว เหมือนกันทั้งนั้น
ใช่ มันมีทั้งดีและมันมีทั้งชั่ว ความดีมันก็ไม่เป็นแบบนี้
ผมชอบจิ้มหลายๆอย่างพร้อมกัน
เฮ้ย ความดีนะเว้ย ไม่เคยทำให้ใครอิ่มท้อง
ชิ้นใหญ่ๆเลย
พ่อกำลังจะอิ่มท้องในคุกนะพ่อ
แกไม่รู้เหรอ คุก ไม่ได้มีไว้ขังคนอยู่
อืม
ใช่พ่อ แต่มีไว้ขังคนผิด
กินทีเดียวสามลูกเลย ดูครับ
ความฝันของพ่อคืออยากเป็นผู้นำของประชาชนใช่ไหม
อุ้ยร่วง
ตอนนี้ได้เวลานะพ่อ ทำให้เขาเห็นเลยว่าต่อให้พ่อมีอำนาจมีเงินถ้าทำผิดพ่อก็ต้องติดคุก
อือหือ อือหือ
โอเคความฝันหรอก ที่มันกลายเป็นความจริงแน่นอนพ่อ
อื้อหือ
ประเทศมันไม่ขึ้นอยู่กับนักการเมืองคนไหนนะพ่อ
ง่วงนี่หายง่วงเลยครับ
ผมเชื่อว่าวันหนึ่ง วันที่เงินมันซื้อความถูกต้องไม่ได้มันต้องมาถึงพ่อ
พริกกระเกลือบ๊วยตามไม้ช้อย ตราไม้ช้อย ซื้อที่ Proper Market
แกอยากจะใส่กุญแจมือฉันด้วยตัวแกเองไหม
ก็ ลองไปหาซื้อได้ครับ ตามไม้ช้อยนะครับ แล้วก็
บอกเขาแล้วไง
ผลไม้ดอง เฮียวิเชียนไอ้เฮียเฮียวิชัยผลไม้ครับผลไม้ดองนะครับ ติดต่อได้นะครับในเพจ
พ่อเป็นคนของประชาชนที่
นะครับผม ครับวันนี้นะครับอ๊อฟจ๊อบแจ๊บก็
เขาน่ายอมรับ
มากิน ผลไม้ดองเท่านี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมากินอะไรให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันใหม่นะครับก็ ลอง
ฉันไม่ได้ยอมรับ
ติดตามนะครับเข้ามาดูกันนะครับ
แต่ฉันจะสู้
ฝาก กดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับอ๊อฟจ๊อบแจ๊บ
คอยดูไป
กินแซ่บทุกอย่างไม่ใช่ครับกินอะไรก็อร่อย by อ๊อฟจ๊อบแจ๊บนะครับกับ Facebook เอ่อกับ YouTube นะครับช่องอ๊อฟจ๊อบแจ๊บกินแซ่บทุกอย่างนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับถ้าชอบนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ออฟกินอะไรนะครับก็ทัก inbox ส่วนตัวมาได้นะครับออฟก็จะไปหาสรรหาของกินมากินให้ดูกันนะครับผม วันนี้นะครับก็ฝากเพจนะครับ ฝาก
เป็นนักการเมือง
YouTube ด้วยนะครับผม แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับสำหรับการกินคลิปหน้านะครับ วันนี้อ๊อฟบ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่ครับอ๊อฟจ๊อบแจ๊บกินแซ่บทุกอย่าง และ กินอะไรก็อร่อย by อ๊อฟจ๊อบแจ๊บนะครับผม บ๊ายบาย